จะพามาแกะหนอนน้ำผึ้งให้ชูก้านะคะ โห มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย โอเค ไม่เอากล่องวางตรงนี้ดิ ตัวใหญ่ๆเลย ไหนหนอนมันอยู่ตรงไหนทำไมไม่เห็นเลยอะ
มันอยู่ใน ขี้เลื่อยมันเนี่ยนะ
กล่องนี้ไม่ค่อยมีหรือเปล่า ชูแวบ กล่องนี้เยอะมากเลย อีกกล่องมันยังไม่ทันเป็นตัวดี อันนี้กล่องนี้ใกล้เป็นแมลงแล้วตัวดำๆ
ร่วงลงไปแล้ว
ชูก้าอิ่มแน่นอน ไหนขอดูหน่อย
นี่ อ้วนๆเลย
นี่แล้วก็แกะได้เยอะแล้วเต็มเลยค่ะ กล่องนึงมันแกะได้ 2-3 ครั้งนะคะ ถ้ามันหมดแล้วไม่ต้องเอาทิ้งเก็บไว้มันก็จะมีมาอีก เนี่ย แม่เอามือออกหน่อย นี่เยอะเลย
พอแล้ว
ให้น้องกิน2ตัวนะคะ ไม่ต้องให้กินเยอะมากเดี๋ยวน้องอ้วน นี่แล้วก็จะมาป้อนคู่แฝดก่อนนะคะ พี่ถุงเงินกับพี่ถุงทอง โอเค อย่าวิ่งนะ เวลากินเขาชอบวิ่ง ขอหน่อยครับ
นี่มาทางนี้
เมย์เอาลงมาอีกได้ไหม นี่ถุงเงินกับถุงทองหนีไปแล้วนะคะ เวลากินเขาชอบวิ่ง เอานีโน่มากินแทน ไม่ต้องรีบลูกเดี๋ยวติดคอ หนอนอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งครับ หนอนตกอยู่ในเบาะตัวหนึ่งครับ ย่อย ย่อยของโปรดชอบเลยครับ นี่อยู่ทางนี้ลูก
อันนี้ อิ่มแน่เลย
เอาอีกไหมลูก อร่อยเลย
น่าจะอิ่ม
กินผลไม้ไปเยอะเกิน สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ พอดีลูกๆไม่เต็มใจถ่ายคลิปให้แม่เลย บ๊ายบายกัน ย่อยย่อยบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย